ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ซ่งเผิงและเจ้าตำหนักดาบเทพปราชญ์จดจำเฉินเซี่ยงได้อย่างชัดเจน ครั้งนั้นเฉินเซี่ยงได้เอาชนะซ่งเผิงและแน่นอนว่าเรื่องของเขายังคงตราตรึงอยู่ในใจของซ่งเผิงมาตลอดตั้งแต่วันนั้นและจวบจนถึงวันนี้มันก็ยังคงหวาดกลัวและเกลียดชังในตัวของเฉินเซี่ยง เห็นท่าทีการแสดงออกที่ของเจ้าตำหนักและซ่งเผิงใครคนหนึ่งจึงเอ่ยถามไปยังเจ้าตำหนักชางเฉาท่านรู้จักมันอย่างหรือ ซ่งเผิงที่กำลังกำหมัดแน่นกล่าวเสริมเบาๆขึ้นว่ามันคือคนที่เข้ามาด้วยการทดสอบ ซ่งเผิงกล่าวขึ้นทำให้หลายคนในกลุ่มตระหนักได้ทันทีถึงเรื่องการพ่ายแพ้ของซ่งเผิงชนิดที่เรียกว่าราบคาบและยังได้ยั่วโทสถาทายต่อชางเฉาผู้เป็นเจ้าตำหนักเทพปราชญ์อันดับ19แน่นอนว่าเรื่องนี้มันสร้างความไม่พอใจต่อสาวกในตำหนักแทบจะทั้งหมด เด็กหญิงที่หลบอยู่หลังของเฉินเซี่ยงกล่าวกระซิบเบาๆว่าพี่ชายสมุนไพรของครอบครัวข้าจะขายให้ท่านคนเดียวเท่านั้นโปรดรอท่านย่าของข้ากลับมาก่อน ชางเฉาเริ่มเดิมเข้ามาใกล้ทำให้เด็กหญิงรู้สึกสังหรณ์ไม่ดีตอนนี้นางจึงเกาะหลังของเฉินเซี่ยงก่อนจะรีบหดหัวลง ในที่สุดก็พบกันอีกครั้งชางเฉากล่าวขึ้นในตอนนั้นเจ้าได้ท้าทายข้าคงยังจำได้สินะเป็นเพราะว่าอาวุโสเข้ามาขวางไว้ก่อนจึงต้องจบลงแต่ข้ายังเก็บมันเอาไว้ในใจตลอดมา แน่นอนว่าหากเจ้าไม่กล้าที่จะสู้กับข้าก็จะไม่ถือสาอะไรหรอกนะ เฉินเซี่ยงยิ้มทันทีก่อนที่จะส่ายหัวช้าๆท่านเจ้าตำหนักของข้าย้ำเตือนในกฎวิหารกับข้าไว้ว่าห้ามมีเรื่องกับใครเป็นการส่วนตัว เจ้าทำข้ากลัวแล้วนา ชางเฉาได้ยินก็ค่อนข้างไม่พอใจแต่ดูเหมือนเจ้าจะไม่ได้กลัวแม้แต่น้อยเลยนี่คิดจะดูถูกข้างั้นหรือ เฉินเซี่ยงหุบยิ้มก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมพี่ชายชางข้ากลัวจริงๆท่านปล่อยข้าไปเถิดแล้วข้าจะไม่สร้างปัญหาแก่ท่านอีก หลังจากกล่าวจบเฉินเซี่ยงก็ยิ้มขึ้นอีกครั้งก่อนจะกล่าวว่าแบบนี้เจ้าสบายใจหรือยัง ชางเฉาโกรธจนมือไม้สั่นเทาไปหมดมันทราบแน่ชัดแล้วว่าเฉินเซี่ยงตั้งใจจะปั่นประสาทมันอย่างแท้จริงทว่าหากละเมิดกฎจะถือว่าเป็นโทษร้ายแรงยิ่ง ท่านย่ากลับ มาแล้ว เด็กหญิงตะโกนขึ้น เฉินเซี่ยงมองเห็นหญิงชราที่กำลังใช้ไม้เท้าช่วยค้ำยันในการเดินและทุกๆย่างก้าวนั้นให้ความรู้สึกราวกับว่านางพร้อมที่จะล้มกลิ้งลงได้ทุกเมื่อ เฉินเซี่ยงอุ้มเด็กหญิงไปก่อนที่จะช่วยประคองหญิงชราเข้ามายังเรือนของนาง ท่านย่า พี่ชายคนนี้มาขอซื้อสมุนไพรของท่านเด็กหญิงกล่าวไปยังหญิงชราซึ่งเมื่อท่านย่าของนางกลับมามันก็ทำให้นางมีความกล้ามากขึ้นจึงชี้นิ้วไปยังพวกชางเฉาพวกนั้นก็ด้วย หญิงชรามองไปยังเฉินเซี่ยงก่อนจะกล่าวยิ้มพ่อหนุ่มข้าไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อนเลยเพิ่งจะเคยมาสินะ เฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้านี่เป็นครั้งแรกที่ข้ามาซื้อสมุนไพร ถ้างั้นนี่สำหรับเจ้าหญิงชราเชื่อในคำของหลานสาวอย่างที่สุดซึ่งหลานของนางได้กล่าวกับนางว่าเฉินเซี่ยงดีกับนางอย่างยิ่งและเป็นคนที่น่าคบหา เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจเมื่อได้รับดอกไม้สีแดงที่มีเกสรของมันมีลักษณะคล้ายผลึกใสขนาดของมันเท่าเม็ดยาซึ่งให้สัมผัสคล้ายคลึงกับแก่นเทพเป็นอย่างยิ่ง มันคือดอกโลหิตจิตเทพ หลังจากสุกงอมมันสามารถควบแน่นจนกลายเป็นแก่นเทพซึ่งมีขนาดเล็กๆได้กลีบดอกสามารถบำรุงเลือดและสร้างเสริมความแข็งแกร่งทางกายมันเป็นสมุนไพรระดับกลางที่หาพบได้ยากซ่งเผิงกล่าวขึ้นอย่างตกตะลึงชางเฉาเราต้องซื้อมันให้ได้ เฉินเซี่ยงที่เมื่อเห็นดอกไม้นั่นก็ตระหนักถึงความรู้เรื่องสมุนไพรที่รับการถ่ายทอดมาจากฟงหยูเจียหากว่ามันสามารถควบแน่นออกมาเป็นแก่นเทพขนาดใหญ่ได้จะถือว่าเป็นสมุนไพรเทพระดับสูงและมันยังเป็นสมุนไพรที่เติบโตขึ้นได้อีกหากว่ามันเข้าสู่อายุโตเต็มที่มันจะกลายเป็นสมุนไพรระดับสูง แม้ว่าสมุนไพรชนิดนี้จะสามารถควบแน่นแก่นเทพออกมาได้เพียงขนาดเมล็ดข้าวทว่ามันก็เป็นสมุนไพรเทพที่แพงมากหากสมุนไพรเทพระดับกลางซื้อขายกันในราคา 50,000 ศิลาเทพหยวนแต่สำหรับดอกโลหิตจิตเทพจะซื้อในราคานี้ไม่ได้ เฉิน เซี่ยงกลุ้มใจทันทีเนื่องจากตอนนี้เขามีศิลาเทพหยวนเพียง 45,000 ชิ้นเท่านั้นโดยไม่ต้องคำนึงถึงดอกโลหิตจิตเทพนี้ต่อให้เป็นสมุนไพรปราณเทพระดับกลางชนิดอื่นเขาก็ไม่สามารถซื้อได้ ท่านย่าข้ามี 45,000 ศิลาเทพหยวนเท่านั้นข้าจะวางเป็นมัดจำให้ท่านก่อนแล้วข้าจะกลับไปนำศิลาเทพหยวนมาเพิ่มเพื่อซื้อมัน เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างอึดอัดใจก่อนจะเหลือบมองไปยังซ่งเผิงและพวกของมัน ทันทีนั้นชางเฉาและซ่งเผิงพลันหัวเราะอย่างขบขัน พวกเราจะจ่ายให้100,000 ศิลาเทพหยวนทันทีชางเฉากล่าวขึ้นพร้อมมองไปยังเฉินเซี่ยงอย่างดูแคลน หญิงชราพยักหน้าข้าจะรับมัดจำของเจ้าไว้เจ้าย้อนกลับไปนำศิลาเทพหยวนมาให้ครบ 150,000 ข้าจะขายมันให้กับเจ้า ชางเฉาได้ยินก็ไม่ค่อยสบายใจก่อนจะกล่าวขึ้นอีกครั้งว่าข้าจะจ่าย 200,000 ศิลาเทพหยวนในตอนนี้ทันทีหากท่านตกลง ดอกโลหิตจิตเทพที่มีราคา 150,000 ถือว่าไม่ได้แพงเกินไปมิเช่นนั้นแล้วชางเฉาจะไม่เสนอราคาเพิ่มเช่นนี้ ข้าขายให้กับเขาแล้วเชิญพวกท่านหาซื้อจากที่อื่นหญิงชรากล่าวขึ้นพร้อมกับที่ตรวจดูถุงเก็บศิลาเทพหยวนของเฉินเซี่ยงทำให้คนอื่นๆด้านนอกจ้องมองอย่างคับแค้นใจไม่น้อย เฉินเซี่ยงส่งดอกโลหิตจิตเทพกลับคืนหญิงชราพร้อมกล่าวว่าท่านย่าเก็บดอกไม้นี้ไว้ก่อนประเดี๋ยวข้าจะรีบกลับไปนำศิลาเทพหยวนมาเพิ่มให้ครบจำนวนที่ตกลงกัน เด็กหญิงกล่าวพร้อมยิ้มสดใสพี่ชายนำสมุนไพรกลับไปด้วยได้เลยพวกเราเชื่อใจท่าน 300,000 ศิลาเทพหยวน จ่ายสดๆตรงนี้เลย ช่างเฉาเขาตะโกนขึ้นอย่างไม่ยอมแพ้ ยังไงไม่ขาย เด็กหญิงกล่าวเสียงเจ้ยแจ้ว ช่างเฉาโมโหเด็กผีหุบปากไปเดี๋ยวข้าก็ทำให้พูดไม่ได้เสียหรอกข้าจะคุยเรื่องธุระเด็กไม่ควรแทรก เห็นช่างเฉาข่มขู่เด็กหญิงเฉินเซี่ยงจึงไม่พอใจยิ่งฉับพลันปราณดาบสังหารพลุ่งพล่านทันทีก่อนจะกล่าวตวาดว่าช่างเฉา คนที่ต้องหุบปากควรเป็นเจ้ามากกว่า เมื่อเห็นเฉินเซี่ยงไม่พอใจ พวกของชางเฉาก็หวัดหวั่นขึ้นมาทันใดเนื่องจากทักษะดาบสังหารเทวะที่เฉินเซี่ยงได้แสดงครั้งก่อนยังคงฝังลึกอยู่ในใจ พวกเราไปชางเฉากล่าวก่อนจะเดินนำหน้าซ่งเผิงและคนอื่นๆจากไปพวกมันเองก็ยังไม่ต้องการที่จะก่อเรื่องขึ้นมาแม้ว่าจะเคยมีการกดขี่ข่มเหงพวกชาวบ้านแต่ก็ไม่กล้าพลั้งมือมากไปกว่านี้เนื่องจากจะกลายเป็นโทษร้ายแรงได้ เฉินเซี่ยงจับแก้มเด็กหญิงก่อนจะกล่าวว่าไม่ต้องกลัวมีพี่ชายอย่างข้าอยู่ทั้งคนพวกคนพาลจะไม่กล้าทำอะไรเจ้าแน่นอนแล้วเจ้าชื่ออะไรล่ะ ซูลิงเฟยแต่ท่านย่าเรียกข้าว่าเฟยเฟย นางกล่าวพร้อมกับที่มองไปยังกลุ่มของชางเฉาที่กำลังเดินจากไปแล้วพี่ชายนามว่าอะไรล่ะ เฉินเซี่ยง เขายิ้มเบาๆก่อนจะนำผลไม้ให้นางอีกครั้งก่อนที่จะพบว่าท่านย่าของเฟยเฟยมีท่าทีเปลี่ยนไปเมื่อสัมผัสถึงกลิ่นอายปราณดาบสังหาร พ่อหนุ่มหากต้องการซื้อสมุนไพรที่ดีกว่าก็พกศิลาเทพหยวนมาเผื่อด้วยเพราะข้ายังมีสิ่งที่ดีกว่านี้อีกหญิงชรากล่าว เฉินเซี่ยงพยักหน้าครั้งหนึ่งก่อนจะอำลาท่านย่าและเฟยเฟยมุ่งหน้ากลับไปยังวิหารเทพสูงสุดอย่างรีบเร่ง เฉินเซี่ยงออกจากหมู่บ้านในทันทีทางด้านพวกของชางเฉาและมองไปตามทิศทางที่เฉินเซี่ยงก่อนจะมุ่งหน้าหายลับไป พวกเจ้าคงได้ยินแล้วยายนั่นยังมีสมุนไพรที่ดีกว่านี้อีกพวกเราได้รับหน้าที่จัดซื้อสมุนไพรทว่ายังไม่ได้อะไรติดมือกลับมาหากเป็นอย่างนี้ต่อไปเราคงไม่ได้รับเม็ดยาเทพอย่างแน่นอนชางเฉากล่าววันพรุ่งนี้เรามาแต่เช้าแล้วไปชิงสมุนไพรมาจากหญิงชรานั่นให้ได้ ซ่งเผิงถามเสียงต่ำขึ้นว่าท่านเจ้าตำหนักท่านไม่กลัวจะถูกพวกอาวุโสจะทราบเรื่องเข้า โทษที่จะได้รับหาใช่เรื่องเล่นๆเชียวนะ ทำให้เรื่องมันสืบสาวมาถึงเราไม่ได้ก็จบ เมื่อถึงเวลานั้นก็รวบรัดจัดการชื่อเฉินเซี่ยงนั่นด้วยช่างเฉาแสยิ้มชั่วร้ายกล่าว เฉินเซี่ยงกลับมาถึงโถงตำหนักโอสถอย่างรวดเร็ว ซึ่งเมื่อมาถึงก็ตะโกนเสียงดังจนได้ยินทั่วทั้งตำหนักท่านอาจารย์เจ้าตำหนัก โรเทียนชุนที่ได้ยินก็รีบเดินพรวดพราดออกมาด้วยสีหน้าฉงนใจอันธพาลน้อยมีเรื่องอันใด เอะโวยวายจนแตกตื่นกันไปหมด เฉินเซี่ยงได้ใช้มุกสรรสร้างที่ได้มาจากการบ่มเพาะผสานกับชีเหลียนคัดลอกดอกโลหิตจิตเทพไว้ก่อนพร้อมกับส่งดอกเดิมให้กับโรเทียนชุน เฉินเซี่ยงยังได้นำหญ้าม่วงกำเนิดจิตออกมาอีกด้วยก่อนจะกล่าวยิ้มยิ้มว่าทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ข้าได้รับมา เมื่อโรเทียนชุนได้เห็นก็แทบจะไม่เชื่อสายตาของตนจนร้องอุทานดอกโลหิตจิตเทพ โรเทียนชุนตกตะลึงและตื่นเต้นอย่างที่สุดทว่าถึงจะตื่นเต้นมากเพียงใดแต่เขายังคงแสดงสีหน้านิ่งเก็บอาการสำรวมท่าทีเอาไว้ก่อนจะกล่าวถามว่าข้าให้ศิลาเทพหยวนแก่เจ้าไปพียง 50,000 เท่านั้นแต่เจ้าสามารถได้รับหญ้าม่วงจิตกำเนิดก็หมายความว่าเจ้าจะมีเงินเพียง 45,000 แล้วอย่างไรกันจึงได้รับดอกโลหิตจิตเทพมามันคือสมุนไพรเทพระดับกลางที่ราคาน่าจะทะลุ 3400000 ไปแล้วหวังว่าเจ้าคงไม่ได้ทำเรื่องผิดศีลธรรมอันใดมาหรอกนะ เฉินเซี่ยงจึงเร่งกล่าวอธิบายความเป็นมาเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรแต่ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องของชางเฉาและพวกตำหนักดาบของมัน เพราะคิดว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร ที่จริงมันมีราคากลางที่500,000ศิลาเทพหยวน หญิงชรานั่นค่อนข้างแปลกพิกล ก่อนหน้านี้กูเหลาซันเคยติดต่อถามซื้อสมุนไพรจากนางและนางก็ยืนกรานจะขายในราคา500,000โรเทียนชุนกล่าวพร้อมกับที่หยิบถุงศิลาเทพหยวนใบใหม่ให้ซึ่งในนั้นมีศิลาเทพหยวน500,000ชิ้นพอดีไม่ขาดไม่เกิน หญิงชรานั้นนัดหมายกับเฉินเซี่ยงไว้ว่าให้นำศิลาส่วนที่เหลือไปส่งให้นางในวันถัดไป แต่เฉินเซี่ยงได้รับศิลาเทพหยวนมาในมือแล้วจึงไม่อยากจะรอตามกำหนดนัดหมาย สภาพอากาศค่อนข้างดีไปวันนี้ก็ยังได้เฉินเซี่ยงมองท้องฟ้าในยามบ่ายแก่ๆก็ปราศจากสิ่งใดที่จะเป็นอุปสรรคในการเดินทาง ค่อยไปพรุ่งนี้ก็ได้นัดเวลาไหนก็เวลานั้นหญิงชรานั่นมีอารมณ์แปรปรวนอย่าทำอะไรให้นางไม่พอใจเจ้าเด็ดขาดส่วนศิลาที่เหลือเจ้าสามารถใช้จ่ายได้ตามสบายโรเทียนชุนกล่าว เฉินเซี่ยงส่ายหัวก่อนที่จะเดินเข้าห้องเพื่อฝึกฝนทักษะยามนี้เขาคิดถึงเสวียอีและสาวๆเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อก่อนนางจะชอบพูดคุยกับเขาเป็นเพื่อนยามเหงาได้ตลอดเวลาทว่ายามนี้กลับไม่มีนางอยู่ข้างกายเสียแล้ว ท่านอาจารย์จะเป็นอย่างไรบ้างนะ เขาครุ่นคิดถึงหวังเจียนทียนซึ่งไม่ทราบว่าตอนนี้เจียนเทียนและอี้ไป่ตงทำอะไรอยู่ที่ไหน เฉินเซี่ยงหลับตานั่งลงพร้อมขับเคลื่อนทักษะต่างๆซึ่งในตอนนี้เขาครอบครองและฝึกฝนทักษะเทพต้องห้ามทั้ง4ทักษะเทพสยบปีศาจ7ประการ จึงทำให้ต้องใช้เวลาพอสมควรแต่ทว่าการรู้แจ้งของเขาอยู่ในระดับที่เหนือล้ำคนอื่นจึงไม่รู้สึกตึงเครียดอย่างที่ควรจะเป็นนัก ดูเหมือนว่าต้องพักการฝึกฝนทักษะสยบปีศาจ7ประการเอาไว้ก่อนรอฝึกฝนทักษะเทพต้องห้ามแล้วค่อยกลับไปฝึกฝนใหม่คาดว่ายามนั้นก็คงง่ายขึ้นเยอะเพราะทั้งคู่ล้วนมีความใกล้เคียงกันหลายจุดเฉินเซี่ยงรำพึงกับตนเองก่อนจะฝึกฝนทักษะต่างๆโดยที่พักการฝึกฝนทักษะเทพสยบปีศาจ7ประการไว้ก่อนเพราะตอนนี้มันมีความยากกว่าทักษะเทพต้องห้าม เช้าวันรุ่งขึ้นในยามที่ท้องฟ้ายังคงมืดสลัวเฉินเซี่ยงรีบออกจากวิหารเทพสูงสุดทันทีพร้อมกับตรงไปยังหมู่บ้านที่ตั้งเรือนกระท่อมของซูลิงเฟยขณะเดียวกันเขาก็ได้หาผลไม้เลิศรสติดมือไปฝากนางด้วย ไม่นานเขาก็เดินทางผ่านสองหมู่บ้านจนมาถึงหมู่บ้านของซูลิงเฟยในช่วงเวลาที่ท้องฟ้าเริ่มทอแสง เมื่อมาถึงเฉินเซี่ยงก็พบความผิดปกติเนื่องจากที่เรือนกระท่อมไม่มีใครอยู่และที่ยิ่งไปกว่านั้นคือมีกลิ่นอายของชางเฉาปะปนแม้จะเลือนรางมากจนหากว่าไม่ใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่มีทางค้นพบได้ เมื่อวันก่อนชางเฉามีท่าทีเดือดดาลต่อเขาและหญิงชราโดยเฉพาะกับเฟยเฟยเมื่อครุ่นคิดถึงเรื่องนี้แล้วเขาก็ค่อนข้างเป็นกังวลอย่างยิ่ง เขาตรวจสอบจนพบรอยเท้าที่อยู่ในบริเวณเรือนกระท่อมจึงเริ่มคับแค้นใจเนื่องจากมันเป็นรอยการฉุดหลากที่จงใจอำพรางไว้แต่กระนั้นแล้วก็ยังหลงเหลือพิรุธให้สังเกตเห็นได้ เนื่องจากในตอนเช้าผืนดินยังคงชุ่มไปด้วยน้ำค้างจากช่วงกลางคืนทำให้ร่องรอยบางส่วนยังปรากฏอยู่และมันมีกลิ่นอายของซ่งเผิงกับชางเฉาเหลือให้สัมผัสได้ พวกนั้นพาตัวเฟยเฟยไปที่ไหนกัน หรือว่าบังคับให้ท่านย่าพาไปยังสถานที่เก็บสมุนไพร เฉินเซี่ยงตั้งข้อสังเกตด้วยความรู้สึกผิดหากว่าเขาเอาเรื่องกับพวกของชางเฉาไปตั้งแต่เมื่อวานบางทีเขาก็อาจจะทำให้มันตายหรืออย่างน้อยก็ไม่กล้าที่จะมาระรานทั้งสองย่าหลานนี้ได้ เขาไม่คิดมาก่อนว่าชางเฉาและพวกของมันจะกล้าใช้แผนการชั่วช้าเช่นนี้เพราะคิดว่าพวกมันเองก็เป็นสาวกในวิหารเทพสูงสุดที่จะต้องยึดถือเรื่องเกียรติเป็นสิ่งสำคัญแต่ตอนนี้เขาก็ทราบแล้วว่ามันก็ไม่ต่างไปจากวิหารเทพอื่นๆที่มีดีชั่วปะปนกันไป การที่ชางเฉามีแผนการชั่วต่อเฟยเฟยและท่านย่าของนางเช่นนี้มันทำให้เฉินเซี่ยงกับแค้นใจยิ่ง เขาพยายามสืบค้นจากการแกะรอยเท้าเหล่านั้นก็ตามรอยมาจนถึงหุบเขาแห่งหนึ่งที่สภาพแวดล้อมงดงามแต่เขาไม่ได้มีเวลาชื่นชมกับภาพความงามเหล่านั้นมากนัก เพราะว่าเฟยเฟยกำลังตกอยู่ในอันตราย ลึกเข้าไปในหุบเขาลูกนั้นกลิ่นอายของซ่งเผิงและชางเฉาก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นแม้ว่าหุบเขานี้จะห่างไกลจากวิหารเทพสูงสุดมากทว่าก็ยังไม่มีอสูรร้ายอาศัยในแถบนี้ท่านย่าของเฟยเฟยจึงกล้ามาหาเก็บเกี่ยวสมุนไพร กว่าหนึ่งชั่วยามในที่สุดเฉินเซี่ยงก็มาถึงเส้นทางที่มีร่องรอยที่น่าจะเป็นรอยเท้าของเด็กมันยิ่งทำให้ข้อสันนิษฐานของเฉินเซี่ยงชัดเจนมากขึ้น พวกมันจะต้องแย่งชิงสมุนไพรเทพของหญิงชราที่เก็บเกี่ยวมาได้และมันจะต้องปิดเรื่องนี้ให้เป็นความลับเพื่อที่จะไม่ให้ใครสืบสาวเอาความต่อความผิดที่มันกระทำได้ ในไม่ช้าเฉินเซี่ยงที่ตามรอยไปเรื่อยๆก็เริ่มได้ยินเสียงของชางเฉาที่ตะโกนขึ้นว่ายายแก่ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเจ้าแล้วรีบส่งสมุนไพรเทพมาไม่อย่างนั้นข้าจะตัดมือของนางเด็กนี่ทิ้ง ตำหนักดาบของเจ้าเป็นแบบนี้เองหรอกหรือสาวกที่ต่ำช้าเช่นเจ้าข้าจะเชื่อใจได้อย่างไรว่ายามที่ได้รับสมุนไพรไปแล้วเจ้าจะปล่อยตัวเฟยเฟยจริงๆวันนี้เจ้าจะไม่ได้อะไรไปแม้แต่หญ้าต้นเดียว หญิงชรากล่าวด้วยท่าทีสงบนิ่ง เฉินเซี่ยงทราบได้ทันทีว่าเด็กน้อยอยู่ในเงื้อมือของชางเฉาหลังจากได้ยินเสียงของเฟยเฟยที่ร้องไห้ตะโกนด้วยความหวาดกลัวว่าสารเลวปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ เมื่อเห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงรู้สึกโมโหเดือดดาลยิ่งเขาใช้อำนาจพลังมิติทันทีคนเร่งไปโผล่ประชิดที่เบื้องหลังของชายคนหนึ่งที่จับตัวเฟยเฟยไว้ซึ่งขณะนั้นทางด้านซ่งเผิงกับชางเฉาที่กำลังขู่เข็นหญิงชราอยู่ไม่ทันได้สังเกตระวังตัว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ